สมเด็จเดชกระเดื่องดังทั้งแผ่นดิน พระเจ้าเหนือชีวินชีวิตหวัง อยู่หัวหทัยเห็นเป็นพลัง มหาใหญ่ยิ่งยังหวังยืนยาว วชิราชั้นเลิศประเสริฐแล้ว ลงตรงบัลลังก์แก้วสถิตเกล้า กรประกอบสรรพกิจประสิทธิ์สกาว บดินทระยิ่งเท้าด้วยหลักธรรม เทพยะยิ่งใหญ่ในทิพสถาน วรประเสริฐสำราญทุกสัตว์สัม อังกูลก่อกัลยากิจ ประกอบกรรม ทรงคลองธรรมคลองไทยนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายณัฐพงษ์ประดิษฐ์ดำรง ผู้อำนวยการบริหารกลุ่มนักธุรกิจ BNI Billionaire พร้อมคณะ